ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามให้ผมในเด้อครับผมผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ พ่อกับพี่ใหญ่นะครับ <coughs> มื้อนี้พี่ใหญ่ก็จะพามาเปลี่ยนนี่ครับ มือปิดเปิดฝาท้ายนะครับผม ก็พอดี ผมไป บรรทุกมันสำปะหลังมานะครับ ประมาณหนึ่งตันนะครับผมมันสำปะหลังมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่ามันฝาท้ายมันแน่นนะครับผมแล้วบัดนี้เฮาปิดเปิดตัวนี้มันก็เลยเปิดบ่ออกแล้วก็มันก็หัก นะครับ เป็นหยังมันยังหักเลยครับ ครับสังเกตเบื้องตรงนี้ครับผมมันเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ เป็นพลาสติกแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเดือย นะครับ เดือยที่เป็นตะปุ่มตะปั๊มเพื่อยึดเกาะกับพลาสติกนะครับตรงนี้มันหักนะครับ นี่นะครับ เนี่ยหักแตกไปเลยนะครับ เวลาเขาเปิดตัวนี้นะครับกลไกมัน นะครับ นี่ก็จะเป็นกลไกมันตัวนี้จะเป็นยึดติดกับ นี่ครับ มันก็อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับผม อ่าอยู่ในลักษณะนี้ นะครับเมื่อเขาเปิดตัวนี้ดันลงมานะครับ ดันลงมามันก็จะหมุนเวียงนี่ เผอิญว่าตัวนี้มันหักนะครับ ตัวนี้มันหักออกนี่นะครับผม มันก็เลยเปิดฝาบ่ได้นะครับแต่ที่นี้ ก็เลย ทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเปลี่ยนกันครับ อันนี้เป็นของใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะลื้อให้เบิ่งใหม่อีกที่หนึ่งนะครับเขาจะเปลี่ยนยังไงนะครับ อ่า มาชมกันครับ อันนี้คือสมมุติว่าเราเปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับผม อ่ามันจะมีอยู่สองวิธีนะครับผมสมมุติเราบรรทุกของอยู่นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไขน็อตตัวนี้บ่ได้นะครับถ้าบรรทุกของเต็มคันรถนะครับเราก็พยายาม เฮ็ดให้มุมนี้ว่างนะครับ นี่ครับเราจะมองเข้าไปข้างในนี่เราก็จะเห็น อ่าเดือยของประตูอยู่นะครับ หามีดบางที่ออกแข็งๆแน่นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ทำการงัด อ่านี่นะครับ งัดไอ้ตัวลูกบิดนะครับตัวลูกเดือยนะครับให้มันออก อ่า ให้มันค้างไว้นะครับ แล้วเราก็จะมา ทางนี้ครับผม งัดคือกัน นะครับ อ่านะครับผมซึ่งเขามองทางนี้ก็มองได้นะครับมองกับจากข้างนอกเขามาเขาก็เห็นนะครับเวลาเขาเสียบเข้าไปนะครับตรงนี้ผมงัดออกมาแล้วนะครับมันก็จะคัดคัดแน่นะครับเขาต้องงัดออกทีละข้างนะครับผม เนี่ยนะครับมันก็จะคายออกนะครับเนี่ย นะฮะ เพราะเวลาเราแทรกเข้ามาเนี่ยเขางัดงัดงัดนะครับผม ลูกเดือยตัวนี้มันก็จะออกนะครับ อ่ะนี่นะครับ ลูกเดือยตัวนี้มันก็จะ ออกเวลาเรา เวลาเขาเอาอัน นี่ครับหายังแหลมๆงัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะค้างอยู่นะครับผม อ่าเขาก็ทำการเปิดประตูได้นะครับ วิธีที่สองนะครับ สมมติฝาปิดมันปิดอยู่นะครับเขาก็ หมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ ออกเรียบร้อยแล้วเขาก็ถอดตัวนี้นะครับผม อ่านี่ แล้วมันจะมีน็อตข้างในอีกนะครับผม อ่าใครที่มี ดอกจันนะครับผมดอกจันแบบนี้นะครับผม อ่า สำหรับของเชฟมันจะเป็นดอกจันนะครับ ตัวข้างในมันจะเป็น พลาสติกซื้อนะครับตัวเกี่ยวตัวเมียนะครับผม นะฮะ อาจจะขันไขบ่มีดอกจันตัวนี้ก็ อาจจะหาไขควงที่มัน เขาเฮ็ดแต่งเป็นปลายแบนๆนะครับ ลองเบิ่งนะครับผม อ่า คลายน็อตออกเรียบร้อยเปิดฝา นะครับ วิธีการถอดกับบ่ยากครับ อ่า เห็นเดือยพลาสติกนี่บ่ครับผม อ่าเท่ากับบิดออกมานะครับแล้วก็ยกออกนะครับ อันนี้ก็ บิดเดือยออกนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ออก นะครับแล้วมันก็จะมีน็อต ขันยึดอยู่สองตัวนะครับ กันนะครับ เนี่ยของเชฟมันจะมีกุญแจ นะครับกุญแจไว้ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับล็อกฝาท้าย อ่า เมื่อเขาทำการปลดล็อก ตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็บ่ยากครับผมมันจะมีแค่ ล็อกเป็นพลาสติกอยู่นะครับผม เดี๋ยวล็อกพลาสติก แล้วก็โยกออก นี่ แค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับผม ผู้ยิ่งกับเฮ็ดได้ครับผม อันนี้ตัวไม้มันจะมาเป็น ชุดอย่างนี้เลยนะครับประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมันก็เป็นพลาสติกคือกันนะครับผมหาสีขาวอะไรนะครับผม ก็มันจะมีแค่สีดำกับโครเมียมนะครับผมสองสี นะครับผมก็เลยเลือกเอาสีดำนะครับเนี่ย กลไกนะครับผมตัวนี้ก็จะหักเร็วแน่นะครับ อันนี้ก็ อาจจะบ่แม่นของแท้นะครับผมมันก็ตามการใช้งานนะครับเราอย่าไปบังคับมันหลายนะครับผมเวลาเปิดฝานะครับ เนี่ยก็ง่ายๆครับผม วิธีใส่นะครับผม ก็ง่ายๆครับผมสังเกตมันจะมีเดือย นี่ครับ เข้าซุปข้างล่างก่อนนะครับเดือยตัวข้างล่างก่อนนะครับ สอดเข้ามานะฮะ ซุปเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกเข้ามานะครับผม อ่า แค่นี้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น ลูกกุญแจนะครับผม แล้วก็ นะครับซุปเข้าไป นะครับแล้วก็ บิด ตัวลูกยางเอ้ลูกพลาสติก ล็อกนะครับ ขันน็อต ครับก็เป็นยังไงบ้างครับวิธีเปลี่ยนฝาท้ายหรือว่าปิดเปิดฝาท้ายมันหักนะครับเขาควรจะเปิดยังไงนะครับผมวิธีเปิดยังไงนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมแล้วก็วิธีเปลี่ยนยังไงนะครับผม นะครับ ก็ นี่ครับ โอเค อ่า นะครับ ก็ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคลิปมือนี้นะครับสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับผมนะครับก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามให้ผมในเด้อครับผมผม ขอบคุณครับ